CPU i7 13700K และการ์ดจอ RTX 4060 Ti ในราคาเพียง 44,900 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เป็น CPU Intel i7 13700K นะคะ ตัวนี้ 16 Core 24 Thread นะคะ โดยแบ่งเป็น 8P Core และ 8E Core นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเทอร์โบสูงสุดได้ถึง 5.4 กิกะเฮิรตซ์นะคะ แต่การที่เราจะเทอร์โบได้ก็ต้องมีการ์ดจอด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีซิงค์ด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นซิงค์น้ำหรือซิงค์ลมก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่จะให้ดีก็ควรจะเป็นซิงค์น้ำนะคะ ชุดน้ำปิดเป็นการระบายความร้อนที่ดีด้วยนะคะ ส่วนเมนบอร์ดนะคะ เมนบอร์ดจะเป็นของแบรนด์ Gigabyte นะคะ B760M นะคะ Gaming X AX นะคะ ตัวนี้ DDR4 ซึ่งจะรองรับแรมได้ถึง 128 กิกนะคะ มี 4 ช่องแรม ก็ใส่แรม Duo ได้นะคะ ได้ถึง 4 ช่องแรมเลยนะคะ แรมในชุดนี้ก็จัดให้เป็นแรมถึง 32 กิกนะคะ เป็น 16 กิก bus 3,200คูณ2นะคะ จากแบรนด์ Kingston นะคะ ก็จะเป็นแรมที่ไม่มีไฟนะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานในระยะยาวก็ถือว่าเป็นแรมที่มีคุณภาพดีเลยนะคะ จากแบรนด์ Kingston นะคะ ส่วน M.2 นะคะ ความจุตัวนี้ก็คือ SSD M.2 1 TB นะคะ SN770 WD Black นะคะ ตัวนี้ก็ได้ให้ค่า read ที่เร็วนะคะ 5150 นะคะ ก็ถือว่าเป็น SSD คุณภาพดีนะคะ จากแบรนด์ WD ค่ะ การ์ดจอนะคะ ตัวนี้เป็นตัว RTX นะคะ 4060 Ti นะคะ ตัวนี้ 8 GB OC นะคะ จะเป็นการ์ดจอ 2 พัดลม จากแบรนด์ MSI Ventus 2X นะคะ จะเป็นการ์ดจอที่พัดลมใหญ่นะคะ แม้จะมีแค่ 2 พัดลม แต่ก็พัดลมใหญ่ก็ถือว่าการระบายความร้อนได้ดีนะคะ ในชุดนี้ค่ะ ในเคสนะชุดนี้นะคะ เคสก็จะเป็นเคสของแบรนด์ Montech X3 นะคะ Merge นะคะ ก็จะเป็นเคสที่มีพัดลมด้านหน้าทั้งหมด 3 ตัวนะคะ มีไฟ ARGB นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีพัดลมมาให้อีก 1 ตัวนะคะ แล้วก็ด้านบนอีก 2 ตัวนะคะสำหรับเคสชุดนี้นะคะ ก็มีพัดลมมาทั้งหมด 6 ตัวอยู่แล้วนะคะ จากด้านข้างเป็นกระจกใสนะคะ ก็ระวังแตกนิดนึงนะคะ แต่เวลาเปิดปิดก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ก็มีหูจับด้านข้างนะคะ ก็เปิดปิดได้นะคะ ง่ายดายเลย ส่วนด้านในก็กว้างพอสมควรนะคะ ส่วน power supply ในชุดนี้เราก็ให้เป็น power supply 700 วัตต์นะคะ 80 พัทนะคะ จากแบรนด์ XIGMATEK X Power Pro นะคะ 700 วัตต์ก็ถือว่าเป็น power ที่มีคุณภาพดีแล้วก็รองรับการใช้งานของชุดนี้ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับชุดน้ำตัวนี้ก็จะเป็นชุดน้ำของแบรนด์ Cooler Master นะคะ 240L นะคะ เป็นชุดน้ำ2ตอนที่มีไฟ ARGB สีสันสวยงามนะคะ ก็จะเป็นพัดลมสีเดียวกับเคสเลยนะคะ ที่ติดมากับเคสก็ถือว่าเข้ากันได้นะคะ จากแบรนด์ Cooler Master ค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 44,900 บาทนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะที่ร้าน C.S.IT System บนห้างเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 นะคะ ลูกค้าทุกท่านที่สนใจก็สั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านนะคะ หรือต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสเปค หรือปรับเปลี่ยนเคสนะคะ ก็ติดต่อที่แอดมินได้นะคะ ก็สามารถที่จะมีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอาจจะมีสเปคที่ใกล้เคียงกันก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็ติดต่อได้เลยทางร้าน C.S.IT แล้วก็มีช่างนะคะ ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ ก็เก็บสายได้อย่างสวยๆนะคะ บริการดีๆจากร้าน CS ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งซื้อสินค้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าร้านนะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ก็สั่งซื้อได้นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ร้าน C.S.IT เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ตามเวลาห้างค่ะ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลก็ไม่ว่าจะเป็นช่องแชทช่องไลน์ต่างๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากร้าน CS ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ